สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาพบกันเย็นวันอาทิตย์นะครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับร้านเราจะปิดเร็วหน่อยนะครับก็คือปิดเวลาทำการที่ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับปกติจะเป็น สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับแต่ว่าถ้ามาเย็นกว่านี้ก็แจ้งไว้ล่วงหน้ามัดจำไว้ได้เลทได้ นะครับเย็นนี้นะครับเรามาพบกันเป็นล้อชุดแรกนะครับตัวนี้เป็นล้อของ Honda Civic นะครับเป็นรุ่น Turbo อาร์ เอส นะครับตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับเป็นล้อลายเปิดตัวของ เอฟ ซี Cat นะครับตัวนี้เป็นล้อขอบสิบเจ็ดนะครับเป็นล้อหน้าเงา ถ้าเป็นตัว Minor Change เนี่ยมันจะเป็นล้อลายเดียวกันแต่เป็นสีชานะครับอันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะครับผมมีทั้งลูกค้าออกรถตัว Minor เอามาเปลี่ยนเป็นล้อตัวก่อน Minor ก็มีมันแล้วแต่ชอบมันเป็นล้อลายเดียวกันตัวเดียวกัน นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับสเปคห้ารู หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม นะครับใส่ได้กับรถ Honda ห้ารูมาตรฐานทุกคันมีอะไรบ้างล่ะก็ Accord นะครับ Civic ซี อาร์ วี เอช อาร์ วี Stream Step Wagon บี อาร์ วี พวกนี้ใส่ได้หมด นะครับสนใจทักมาได้นะเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับมีตา Honda Motor อยู่นะครับ Honda Motor นะ นะครับแล้วก็เป็นขอบสิบเจ็ดนะครับกว้างเจ็ดนะครับ Offset สี่สิบห้า อันนี้คือสเปคขอบสิบเจ็ดมาตรฐานของรถ Honda Civic เลยนะ นะครับ เอฟ ดี Dog เอฟ บี Boy เอฟ ซี Cat นะครับ เอฟ อี ใช้ล้อสเปคนี้หมดนะครับขอบสิบเจ็ดนิ้ว นะครับมาตรฐาน นะครับสวยงามเลยนะ เท่ากับว่าก็ตามทฤษฎีที่ผมบอกเลยนะครับคือห้ารูใส่ด้วยกันได้หมดสนใจทักมาได้นะมีบริการติดตั้งและจัดส่งต่างจังหวัดได้ทั่วประเทศ นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ ชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ร้านเรามีสาขาเดียวนะครับไม่มีสาขาอื่นนะครับระวังโดนแอบอ้างนะนะครับถ้าไม่สะดวกมาผมส่งให้ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ